สนับสนุนโดยตัวร้อนเป็นไข้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากอ้วยอันโอสถ สีสเปรย์ ATM จากอุไรเพน แว็กซี่คาวอสล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ปุ๋ยตรามงกุฎ40 00 สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่2นะคะคุณผู้ชมเปิดรายการมาวันนี้ วันพระใหญ่อาสาฬหบูชาใช่ไหมแต่ใจคนร้อนเหลือเกินจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีเหตุการณ์ระหว่างเพื่อนบ้านและอายุรุ่นราวคราวเดียวกันคือสวทั้งคู่คนหนึ่ง66คนหนึ่ง67ฝั่งของผู้ชายที่อยู่ด้านหลังดิฉันเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าลุงเล็กอายุ67ปีเพื่อนบ้านชื่อว่าป้าแมวอายุ66ปีบ้านอยู่ตรงข้ามกันค่ะสร้างรายได้ให้ชุมชน
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนี้ชุมชนราบเป็นหน้ากลองยังไม่กลับมาแสดงความรับผิดชอบพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ารีบกลับมา
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
อำนาจเงิน
รอสิ้นเดือนไม่ไหวช็อต
ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
อนุมัติไวรายได้ 5,000 ก็ยืมได้ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน ยืมไลน์ง่ายกว่า
อร่อยกับแมกโนเลียแล้วมาค้นหาความสามารถ ค้นหาตัวตน ที่แท้จริง ค้นหาสเต็ปใหม่ๆให้โลกจำ แมกโนเลียคุณค่าคู่ความอร่อย
เวลาทำให้บางสิ่งทรงคุณค่าขึ้นมาเมื่อเราใส่ความตั้งใจลงไปผลสำเร็จก็คือรอยยิ้มของผู้คน
ทุกวินาทีมีนวัตกรรมเกิดขึ้นมากมาย เราต้องกล้าคิดอะไรใหม่ๆเสมอ
6 ทศวรรษ 4 คัน
ดาวนี่ ร้อนจังเหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัวเพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100% ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น 24 ชั่วโมง
โลตัส เราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าเพราะเราเช็คราคาทุกวันเราจึงกล้ารับประกันถูกจริงพร้อมการกลับมาของโรแบ็กอาหารสดผ้าอ้อมและนมผงเด็กถูกลงกว่าเดิมถึง 25 ตุลาคมนี้
ออกไปทำไมคะลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชมอยากให้เขามีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นรากฐานที่ดีในอนาคต ตั้งแต่เด็กชมเสริมโภชนาการให้เขาด้วย Enfagrow A+ ที่มี MFGM ชมมั่นใจ Enfagrow Plus
Home Pro Super Expo พิเศษ ลูกค้า Home Card ช็อปสินค้าผ่านบัตรวีซ่าครบทุก 3,000 บาท ต่อ1ใบเสร็จ รับสิทธิ์ลุ้นรับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Solar Rooftop Home Solar จักรยานยนต์ไฟฟ้า EM ถึง 1 สิงหาคม 2566 นี้ที่ Home Pro ทุกสาขา
โซฟาของคุณอาจมีกลิ่นอับชื้นที่เกิดจากแบคทีเรีย ใหม่สเปรย์ฉีดผ้าหอม Downy Anti-Bac ไม่ว่าจะฉีดบนโซฟาผ้าม่านหรือปูที่นอน ใหม่สเปรย์ฉีดผ้าหอม Downy Anti-Bac
นี่คือโอกาสที่ OR ร่วมสร้างให้เกิดขึ้นจริง และเราจะทำให้ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นต่อไป เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อการเติบโต เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีมากกว่าเดิม OR
ยิ่งทำผมยิ่งช็อต ไม่เห็นเงาสวยเหมือนที่ร้านเลย ใหม่ครีมนวดดุจเคลือบแก้ว ด้วยคอลลาเจนและโปรวิตามิน 2 เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมช็อตเสีย ให้ดู shine มีน้ำหนักจากผมช็อตให้ดู shine
ใช้แพนทีน
ยุคนี้ต้องราคาดี คุณภาพไม่ drop Baby Love Play Plants Premium ซึมซับรสถึง 10 ชั่วโมง แห้งสบาย คุณภาพดีว้าว ราคาดีเวอร์ ใช้เลย
สบู่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียได้ แต่เราจะดับตกจะไม่ได้แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ใหม่เซฟการ์ดช่วยปกป้องจากแบคทีเรียได้ถึง 24 ชั่วโมง ใช้เซฟการ์ด
เพราะแต่ละวันคุณต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ใช้ Clean and Care Normal Care ช่วยชำระล้างโพรงจมูก Clean and Care Normal Care น้ำเกลือล้างจมูกฉลากเขียว sterile ปราศจากเชื้อ ผลิตด้วยเกลือนำเข้าจากนิวซีแลนด์
จะรั่วอีกไหมเนี่ย
มั่นใจไม่รั่วซึม งานหลังคาดาดฟ้า ต้อง TOA PU Waterproof ทนนาน 10 ปี ยืดหยุ่นทนนาน ต้อง PU กันซึมคุณภาพสูงสุดจาก TOA
แม่ทุ่มเทเพื่อให้ลูกก้าวไปได้อย่างฝัน แม่พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ Enfagrow Enfinitas 3 สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรรแล้วเพื่อเสริมโภชนาการของลูก ให้แม่ได้ใส่ใจเขาอย่างดี เพื่อพื้นฐานและพัฒนาการที่ดี ใหม่ Enfagrow Enfinitas 3 สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค
AIS Fiber เน็ตบ้านที่ทุกคนมั่นใจได้ต่อเนื่อง มั่นใจกับนวัตกรรมไฟเบอร์ทั่วบ้าน มั่นใจกับ Wi-Fi อัจฉริยะ มั่นใจกับคลื่นสัญญาณใหม่ เน็ตบ้านที่ทุกคนมั่นใจ AIS Fiber
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White O2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
รสดีเมนู
โอ้ อร่อยเข้มข้น ใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอมถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ อร่อยการันตีซองนี้รสดีเมนูพะโล้เข้มข้น confirm
ถ้าเป้าหมายอันดับหนึ่งในชีวิตคือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่รัก ต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ พร้อมสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน แม้อายุมากขึ้นชีวิตก็มีสุข มั่นใจเลือก Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
โกนสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเฉียบได้ไง Gillette Flexi Vibe หัวใบมีดขยับได้โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียวโกนเร็วเฉียบในครั้งเดียวเทได้ไม่ยุ่งยาก Gillette Flexi Vibe
เสาร์อาทิตย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับผมไปเล่นกับหมา แล้วก็ขับรถเที่ยว
ชิลดีนะครับ
ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวินมาวินมาวินเมื่อเป็นแผลนึกถึงแบ็คเทคหลอดสีส้ม ตัวยามิวไพโรซินเนื้อ ointment ใช้ง่าย ยันฮีวิตามินวอเตอร์น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซีมีวิตามินซี 200% ต่อขวด สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
คุณผู้ชมคะหยุดยาวแบบนี้บอกแล้วให้ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังมหาสารคามมีภาพเด็ดกีฬาดังค่ะรถคันหนึ่งขับมาปุ๊บดริฟต์ฟิวชนเข้ากับต้นไม้หน้าบ้านของชาวบ้าน